สวัสดีครับพบกับรายการ 10 นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ถ้าผู้ฟังอยู่ผมพีพีรพงศ์ครับและแน่นอนเช่นเคยครับเราจะมาวิเคราะห์ภาพรวมราคาทองที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับมาดูกันว่ามีปัจจัยอะไรที่จะส่งผลกระทบต่อราคาทองแนวรับแนวต้านมองไว้ที่เท่าไหร่นะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ยุค 2024 ทองคำสุดพิเศษชิ้นเดียวในโลก ทองคำแท่งสั่งทำพิเศษ Make to Order ใส่รูปใส่คำอวยพรบนการ์ดทอง ระยะเวลาผลิต 7-10 วันหลังยืนยันแบบ ทองคำแท่งออสสิริส 96.5% น้ำหนักทอง 0.3 ถึง 1 กรัม เริ่มต้น 1,000 บาท สั่งซื้อคลิกเลย
มาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำล่าสุดกันก่อนเลยนะครับราคาทองโลกตอนนี้ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและไปทำ all time high ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่นะครับ26 กันยายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับที่ระดับประมาณ 2,685 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับตอนนี้ราคาทองก็พยายามนะครับปรับตัว นะครับที่จะไป test high เดิมนะครับผมก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบประมาณสัก 2,630 เหรียญถึง 2,685 เหรียญนะครับและล่าสุดเนี่ยในส่วนของ Gold Spot เองนะครับก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ 2,662 นะครับในช่วงของราคาทองวันนี้เปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ 2,555 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมในส่วนของราคาทองโลกนะครับทีนี้มาดูในส่วนของราคาทองไทยกันบ้างครับราคาทองไทยตอนนี้ถือว่ามีการปรับตัวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะแป๊บเดียวนะครับขึ้นมาที่ 41,500 นะครับราคาทองออสซิลิสครับรับซื้อคืนอยู่ที่ 41,424 ครับขายออกอยู่ที่ 41,479 ราคาทองสมาคมค้าทองคำนะครับรับซื้อคืนทองคำแท่ง1บาท 41,400 ขายออกอยู่ที่ 41,500 บาทอ้างอิง Gold Spot อยู่ที่ประมาณ 2,662 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมในส่วนของราคาทองล่าสุดครับมาต่อกันที่ในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันต่อเลยนะครับราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวย่อลงนะครับหลังจากที่ไปทำ all time high ที่ระดับ 2,685 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับเมื่อวันที่ 26 กันยายนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีการ sideway อยู่ในกรอบนะครับ 2,630 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับถึง 2,685 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับตอนนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยได้รับปัจจัยลบจากตัวสกุลเงินดอลลาร์ที่ปรับตัวแข็งค่านั่นเองจากตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวเลขแรงงานนะครับที่ออกมานะครับค่อนข้างดีนะครับในช่วงของก่อนหน้านี้นะครับรวมไปถึงนะครับปัจจัยตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆของสหรัฐนะครับที่ไม่ได้บ่งบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกำลังถดถอยนะครับผมตรงนี้เลยก็ไปทำให้ภาพรวมเนี่ยราคาทองเนี่ยก็ติดขัดอยู่ตรงนี้อยู่นะครับขึ้นไปต่อไม่ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามราคาทองถือว่าปรับตัวลงไม่เยอะเนื่องจากว่านะครับสถานการณ์ความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยนะครับยังคงร้อนระอุและยังคงต้องจับตากันต่อนะครับผมปัจจัยเหล่านี้นะครับยังคงเป็นแรงหนุนทำให้นักลงทุนครับเข้าถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับคืนนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐครับซึ่ง forecast ไว้ว่านะครับตัวเลขน่าจะออกมา ดีกว่าครั้งก่อน นั่นหมายความว่ามีตัวเลขการจ้างงานที่สูงขึ้นกว่าครั้งที่ก่อนนั่นเองนะครับจะมีการประกาศช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับหากไปเป็นไปตามคาดการณ์นะครับ ก็คือตัวเลขแรงงานดีก็อาจทำให้เฟดนะครับไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยสูงนะครับถึง50 basis point หรือเร่งลดดอกเบี้ยนะครับผมตรงนี้เองจะทำให้ นักลงทุนคาดกันว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยนะครับจากที่เคยคาดว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ย50 basis point อาจจะลดลงเหลือประมาณ25 basis point นะครับตรงนี้จะทำให้ภาพรวมดอลลาร์นะครับปรับตัวแข็งค่าแล้วก็ทองอาจจะมีการปรับย่อลงมาได้บ้างแต่เหนืออื่นใดนะครับต้องติดตามในส่วนของสงครามนะครับผมถ้าสงครามในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับผมยังคงร้อนระอุอยู่นะครับเราเชื่อว่าราคาทองเนี่ยจะคงย่อไม่เยอะนะครับผมนะฮะก็นี่ก็เป็นปัจจัยที่จะต้องติดตามกันเลยคืนนี้นะครับผมรวมถึงถ้อยแถลงของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดด้วยเกี่ยวกับแนวโน้มการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับในค่ำคืนนี้ครับทีนี้มาดูในส่วนของภาพรวมปัจจัยหนุนที่จะหนุนทองช่วงนี้นะครับแน่นอนตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐตัวเลขแรงงานนะครับความต้องการทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกเงินเฟ้อนะครับและปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับผม ทีนี้ปัจจัยฉุดนะครับราคาทองเนี่ยก็เป็นตัวเลขตรงกันข้ามนะครับในช่วงของ ที่ราคาทองปรับตัวขึ้นนะครับสัปดาห์หน้ามีอะไรที่ต้องติดตามกันบ้าง1เลยนะครับเราจะไปโฟกัสกันในส่วนของตัวเลข Core CPI นะครับผมหรือตัวเลขเงินเฟ้อนั่นเองครับผมนะฮะจะมีการประกาศในวัน ที่ 10 ตุลาคมเวลาทุ่มครึ่งนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับถ้าบ่งบอกว่าเงินเฟ้อนะครับ ภาพรวมเงินเฟ้อเนี่ยยังคงอยู่ในระดับนิ่งๆอยู่ในระดับนี้นะครับก็อาจจะทำให้เฟดเนี่ยไม่ต้องเร่งลดดอกเบี้ยได้นะครับผมนะอยากจะให้ติดตามกัน High Effect ต่อตลาดทองแน่นอนนะครับวันที่ 10 ตุลาคมทุ่มครึ่งก็จะมีในส่วนของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐครับวันที่ 11 ครับก็จะมีในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อ PPI นะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยในส่วนของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนนะครับผมนะฮะนี่ก็ไฮไลท์ไว้เลยนะครับอาทิตย์หน้าตัวเลขนะครับสำคัญต่อตลาดทองและตลาดเงินหมดเลยตัวเลขทองวิ่งแน่ๆนะครับผมและที่สำคัญเลยหากตัวเลขนะครับทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยออกมาแย่ทองพร้อมจะบินต่อแน่นอนครับมาต่อกันที่ในส่วนของแนวโน้มราคาทองคำกันบ้างนะครับสัปดาห์หน้าเราประมาณการไว้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเทปนี้สรุปให้ฟังครับหนึ่งเลยนะครับเรามาดูในส่วนของทางเทคนิคกันก่อนนะครับผมหลังจากที่เราดู fundamental ไปแล้วนะครับราคาทองล่าสุดเนี่ยนะครับที่ไปทำ all time high เนี่ยนะครับในส่วนของราคาทองโลกเนาะที่ประมาณ 2,685 นะครับเกิด super overbought ครับเลยทำให้ราคาทองเนี่ยมีการปรับตัวย่อลงมาบ้าง super overbought ก็คือดูในส่วนของ RSI indicator ตรงนี้ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่พ้นเส้นตรงนี้ก็หมายถึง overbought หรือมีเขตซื้อมากนั่นเองย่อมมีแรงขายตามมานะครับแต่ตอนนี้แรงขายที่ปรับตัวลงมาเนี่ยก็ถือว่าไม่เยอะนะครับก็มี การปรับตัวขึ้นต่อ ฉะนั้นในทางเทคนิคนะครับผมนะฮะราคาทองคำเนี่ยภาพรวมใหญ่เลยใน time frame ราย 1 วันเนี่ยนะครับถือว่า run trend นะครับอยู่ในเทรนขาขึ้นมาโดยตลอดเลย นับตั้งแต่ต้นปีเลยนะ ถ้าเกิดใครซื้อทองคำตั้งแต่ต้นปีตามที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับค่อนข้างได้ผลตอบแทนที่สูงแน่นอนนะครับผมนะฮะจะเห็นว่ากราฟแท่งเทียนเห็นไหมครับหากเราเอา indicator นะครับ Ichimoku Cloud มาจับนะครับเราจะเห็นว่ากราฟแท่งเทียนเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆหรือบนอัพคุโมะ cloud มาโดยตลอดเลยตั้งแต่ต้นปีเห็นไหมครับกราฟแท่งเทียนนะครับยังไม่หลุดจากกลุ่มก้อนเมฆเลยนั่นหมายถึงยังเป็นภาพเทรนใหญ่เนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแกร่งอยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะฉะนั้นการปรับย่อลงมาเนี่ยนะครับอย่างมากนะครับถ้าปรับตัวลงมาพักฐานเนี่ยนะครับเราก็จะประมาณการไว้ที่บริเวณกลุ่มก้อนเมฆตรงนี้นะครับก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับถ้ามีการปรับย่อมาจริงก็อาจจะเต็มที่แค่ 2,600 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับหรือประมาณ 2,550 เหรียญถ้าเกิดมีแรงพักฐานนะครับผมแต่หากไม่มีนะครับราคาทองจะทะยานปรับตัวขึ้นต่อนะครับแล้วถ้าเกิดเบรก 2,685 เราจะเห็น Gold Spot วิ่งไปที่ 2,700 เหรียญทันทีนะครับตอนนี้กำลังบ่งบอกว่าภาพรวมใหญ่นะยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับฝั่งที่ได้เปรียบตลาดในส่วนของภาพรวมใหญ่ตอนนี้ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับฉะนั้นอาศัยจังหวะการพักฐานของราคานะครับในการเก็บของนั่นก็คือประมาณ 2,635 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ 2,600 นะครับถ้ามีโอกาสปรับตัวลงมานะครับผมเพราะว่านะครับจะเห็นว่า cloud ที่วิ่งไปนำหน้าแท่งเทียนตรงนี้นะครับผมนะมัน predict อนาคตไว้ว่านะครับการข้างหน้าเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแม้จะมีการย่อแต่เป็นในลักษณะการย่อเพื่อปรับตัวขึ้นต่อ ฉะนั้นยังมองว่าการย่อซื้อยังได้เปรียบตลาดอยู่ครับในส่วนของภาพรวม time frame ราย 1 วันนั่นเอง ทีนี้มาดูในส่วนของ time frame ราย 4 ชั่วโมงกันบ้าง ภาพรวมระยะกลางระยะสั้นนะครับผมนะฮะ ภาพรวมตอนนี้ Gold Spot ยัง run trend อยู่บนกรอบแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับสังเกตได้จากกราฟแท่งเทียนเห็นไหมครับยังคงปรับตัวเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะหรือกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ใช้เทคนิคอิชิมุกุ cloud เช่นกันนะครับมีการปรับย่อลงมาบ้างหลังเกิดซูเปอร์ เกิด overbought ตรงนี้นะครับ2รอบนะครับและนี่ก็วิ่งมาอยู่ที่ middle range นะครับผมนะฮะก็เลือกทิศทางอยู่ตอนนี้นะครับถ้าบริเวณกลุ่มก้อนเมฆนี้รับอยู่นะครับแน่นอนโอกาส rebound ไปที่ 2,685 2,700 เหรียญยังมีโอกาสอยู่นั่นเองนะครับทีนี้กลุ่มก้อนเมฆนี้นะครับยัง predict อนาคตไว้ว่ายังข้างหน้าเนี่ยยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นอยู่นะครับฝั่งย่อ buy กำลังได้เปรียบตลาด แต่ตอนนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกลุ่มก้อนเมฆตรงนี้ก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับเช่นกันนะครับผมนะฮะถ้ารับอยู่โอกาส rebound ไปต่อไหมมีนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามทองไม่ควรหลุดเลย 2,620 เหรียญนั่นหมายความว่าหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวตรงนี้ มันจะกลับเทรนเป็นเทรนขาลงทันที และฝั่ง sell จะได้เปรียบตลาด เหมือนช่วง ในอดีตที่ผ่านมาเนาะที่กราฟแท่งเทียนเห็นไหมครับหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆฉะนั้นเนี่ยเราจะ sell อย่างเดียวเราไม่ buy นะครับผมนะฮะตอนนี้นะครับยังไม่หลุดเนาะและมีกลุ่มก้อนเมฆเป็นแนวรับให้ถือว่ากลุ่มก้อนเมฆเนี่ยเป็นแนวรับนะครับรับที่เท่าไหร่ล่ะแน่นอนครับ 2,650 เหรียญ 2,635 เหรียญเนี่ยถือว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจเลยนะครับ cut loss นะหากหลุด 2,620 เหรียญเพราะว่าจะเป็นเทรนขาลงนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับภาพรวมระยะกลางและสั้นเนี่ยเรายังมองว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะแต่ระมัดระวังการหลุดนะครับ มีแนวรับ 2 แนว 2,650 เหรียญกับ 2,630 เหรียญนะครับให้ซื้อ 2 โซนนี้ก่อนนะครับ cut loss ที่ไหนครับ 2,620 ครับผม cut เลยนะครับส่วนฝั่งขายนะครับต้องรอให้เขาไปให้ได้ครับ 2,675 ดอลลาร์ต่อออนซ์ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับผมนะคืนนี้ต้องไปวัดกันที่ตัวเลขเศรษฐกิจเลยนะครับถ้าตัวเลขออกมาแย่ๆมากๆเนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสเห็นนะครับ 2,675 ดอลลาร์ 2,685 นะครับอาจจะไปทำไฮ นะครับได้นะครับผมแต่ถ้าตัวเลขออกมาแข็งแกร่งนะครับผมแน่นอนครับว่าย่อมวิ่งไปที่ 2,600 ถึง 2,550 2,650 ถึง 2,630 แน่นอนนะครับผมก็รอตั้งหลักไว้นะครับผมนะใครฝั่งรอซื้อก็รอครับใครทยอยขายได้ก็ ถือว่ารอได้นะครับผมนะฮะ เพราะว่าภาพรวมแล้วยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เพราะว่าอะไรครับ เฟดยังคงต้องลดดอกเบี้ยไปจนถึงปีหน้าและปีถัดไปต่อนะครับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดลดดอกเบี้ยเห็นไหมครับทองจะปรับตัวขึ้นเกือบ 100% ทุกปีเลยนะครับผมนะฮะและนี่ก็คือทองวิ่งอยู่บนฟันที่เป็นฟันขนาดใหญ่บนพื้นฐานเฟดลดดอกเบี้ยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเฟดไม่ลดดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดหวังทองก็อาจจะโดนเตะตัดขาลงมาได้นะครับผมอันนี้อาจจะต้องให้ระวังนิดนึงนะครับผมแต่อย่างไรแล้วนะครับแนวโน้มลดดอกเบี้ยเนี่ยยังคงต้องดำเนินต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในส่วนของราคาทองไทยนะครับผมนะฮะราคาทองไทยตอนนี้ถือว่านะครับมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเรามีแนวรับใหญ่ๆครับอยู่ที่ประมาณ 40,000 เนาะช่วงประมาณ 40,000 ต้นๆหรือ 40,500 นะครับเราแนะนำให้เก็บของละเพราะว่ามันเป็นแนวรับใหญ่ตั้งแต่เดือนอะไรครับเดือนเมษายนแล้วนะครับที่เขายังไม่หลุดนะครับผมนะโซนนี้จะเป็นโซนหน้าซื้อนะครับแล้วก็โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนหน้าขายละประมาณ 41,000 41,500 นะครับผมถ้ารอลุ้นสูงสุดเนี่ยก็คือ 42,000 นะครับยังคงวิ่งอยู่ในกรอบ 42,000 ถึง 40,000 นะครับในส่วนของทองไทยนะครับย้อนหลังไปประมาณ year to date 1 ปีนะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เห็นไหมครับราคาต่ำสุดของปีอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 30,000 เท่าไหร่ครับ 33,400 กว่าบาทเองตอนนี้เท่าไหร่ครับ 41,000 ขึ้นมาเกือบ 8,000 กว่าบาทนะครับถือว่าทองไทยนะครับมีเสน่ห์และน่าลงทุนมากเลยนะครับในส่วนของราคาทองแท่งนะครับทีนี้มาดูในส่วนของค่าเงินบาทกันบ้างครับเงินบาทนะครับตอนนี้นะครับถือว่ามีการ rebound ปรับตัวอ่อนค่าลงขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากที่ เงินบาทไปทำจุดแข็งค่าสุดในรอบ 19 เดือนเนาะก็มีการ rebound อ่อนค่าลงมาบ้างทำให้ราคาทองเนี่ยเด้งเหนือ 41,000 นะครับผมเป็นชุดเลยนะครับผม 41,500 แต่ตอนนี้ต้องระมัดระวังนะครับเงินบาทเริ่มจะเป็นไงฮะแข็งค่าแล้วนะครับผมนะฮะยังไงเทรนระยะใหญ่เนี่ยเงินบาทต้องแข็งค่าอยู่แล้วแหละนะครับผมนะฮะก็อาจจะเป็นช่วงที่ราคาทองจะขึ้นยากละตอนนี้นะครับจะเห็นแท่งแดงๆตรงนี้ละถ้าปรับตัวลงต่อนี้ทองไทยเนี่ยอาจจะไปเห็น 41,000 ต้นๆได้นะครับนี่ก็อาจจะเป็นจังหวะรอซื้ออีกระลอกหนึ่งในส่วนของราคาทองไทยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมราคาทองนะครับประจำ วันนะครับผมนะฮะ ประจำวันศุกร์เนาะนะครับแล้วเรา forecast ไว้สัปดาห์หน้านะครับสุดท้ายนะครับนี่ก็คือสรุปการลงทุนนะครับกลยุทธ์การลงทุนทองคำสัปดาห์หน้านะครับให้แนวรับไว้ที่ 2,650 2,635 2,615 นะครับในส่วนของแนวต้าน 2,685 2,700 2,750 ดอลลาร์ต่อออนซ์นี่คือภาพรวมนะครับที่จะ วางแผนเทรดทองสัปดาห์หน้านะครับ ในส่วนของราคาทองในประเทศครับแนวซื้ออยู่ที่ 44,50 ถึง 40,000 นะครับผมแนวต้านอยู่ที่ 41,500 ถึง 41,900 นะครับผมก็มาดูกันว่าตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้นะครับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยจะเหวี่ยงทองขึ้นหรือเหวี่ยงทองลงนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ยุค 2024 ทองคำสุดพิเศษชิ้นเดียวในโลก ทองคำแท่งสั่งทำพิเศษ Make to Order ใส่รูปใส่คำอวยพรบนการ์ดทอง ระยะเวลาผลิต 7-10 วันหลังยืนยันแบบ ทองคำแท่งออสสิริส 96.5% น้ำหนักทอง 0.3 ถึง 1 กรัม เริ่มต้น 1,000 บาท สั่งซื้อคลิกเลย
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง